นี่ครับมีเสียงเปิดบูธ แสดงความขอบคุณ นี่ไปแล้วครับ นี่ ครับรอดแล้วครับรอดแล้วครับ รอดไปแล้ว ว้าว สุดยอดมาก อืม เอ่อก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสะพานลงกันอีกที อืม อืม ภารกิจการยกสะพานก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับตอนนี้เรือก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ลอดผ่านสะพานกรุงเทพ เออ